สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับตั้มพันล้าน วันนี้มีพัสดุมาส่ง1ชิ้น นะครับ จาก <coughs> FC ทางบ้านนะครับ ก็ นะครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าในนี้เป็นพระอะไร นี่นะครับ แล้วเดี๋ยว เราไปชมกันนะว่า <coughs> ใครส่งพระอะไรมา แท้หรือเปล่า จะได้รับเงินสดไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่ก็นะครับ เดี๋ยวแกะดูนะครับ ว่าในนี้เป็นอะไรส่งมาจากใคร นะครับ เครื่องประดิษฐ์อะไรเครื่องประดิษฐ์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เพราะว่ามีคนส่ง พระมาหลายคนมากนะครับ แต่ว่า <coughs> ฉีกยากเลย แล้วนะครับ โอ้แพ็คมาอย่างดี นะ โอ้โห อีกชั้นนึงอีก โอ้โห อีกชั้นนึงอีกสุดยอด นี่อ๋อ เป็นเหรียญท้าวเวส <coughs> เนื้อตะกั่ว <coughs> ลองเก็บขยะไปทิ้งให้หมด โอ้ยองค์นี้สวยมาก <coughs> แท้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ขออนุญาตแกะ ขออนุญาตเจ้าของแกะนะครับ ขออนุญาตแกะกรอบนะครับ แกะไม่ออกนะครับ น่าจะถูก แบบอยู่ในกรอบอย่างนี้นานมาก ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเจ้าของนะครับ ถ้าไม่แท้ก็จะส่งคืน แท้นะครับ เป็นเหรียญ เนื้อตะกั่ว นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวติดต่อกลับไปนะครับ เจ้าของพระ